อาจจะนำ inspiration มาจาก Celine ก็เป็นได้นะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ GYB Vlog Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการ haul นะคะ เราได้ทำการช้อปปิ้งของจาก Shein มานะคะ เราก็เห็นว่าตอนนี้ Shein นะคะ มีการทำออนไลน์ที่ดีมากๆ แล้วก็ราคาดีมากๆด้วยนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าวันนี้กิฟช็อปอะไรจาก Shein มานะคะ ทั้งหมดนี้นะคะมีประมาณ เจ็ด ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่เราช็อปมา อยากบอกว่าคอลเลกชันนี้นะคะ ราคาดีมากๆเลยนะคะ ตัวละประมาณร้อยกว่าบาทก็มีนะคะ ตัวแรกนะคะ เป็นเกาะอกนะคะ เป็นเกาะอก ประมาณนี้ แต่ว่ามันก็จะให้ feel เหมือนแบบเราเอาผ้าเช็ดหน้าเนาะมาพันเหมือนเป็นเกาะอก แต่ว่าด้านหลังนี้จะเป็น smock นะคะ น่ารักมากๆเลย ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีโครงมาให้นะคะ เหมือนเป็นคอเซ็ต เป็นโครงเหมือนคอเซ็ตนะคะ มาให้แล้วก็ เอ่อ ตัวอะไรต่างๆนี้ไม่มีเลยนะคะ อย่างแผ่นฟองน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีนะคะ ฉะนั้นเราจะต้องใส่ตัว support ข้างในแทนนะคะ ตัวเนี้ยลุคต่างๆนะคะ ก็จะเป็นของ Spring Summer สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูชิ้นต่อไปกันนะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นธีม floral อยู่นะคะ ธีม floral จะเป็น dress นะคะ น่ารักมากๆเลย จะเป็น semi dress นะคะ จะไม่ short ซะทีเดียว มันจะอยู่ประมาณคุมเข่านิดๆนะคะ หรือถ้าคนสูงเกิน หนึ่งร้อยหกสิบห้า หรือเกิน หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะคะ มันก็จะประมาณเลยเข่าเนาะ ตัวนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ จะเป็น smock ทั้งตัว แล้วก็จะมีระบายช่วงอกนะคะ ตัวนี้กิ๊ฟดูใน เอ่อ คอลเลกชันที่เป็น สองพันยี่สิบเอ็ด Spring Summer นะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะเป็นลุค casual เนาะ เป็น casual ซะมากนะคะ แล้วก็ เอ่อ จะมี feeling คล้ายๆกับแบรนด์ Celine Art Director ของ Shein นะคะ อาจจะนำ inspiration มาจาก Celine ก็เป็นได้นะคะ อ่ะ อันนี้นะคะเป็นเดรสเหมือนกัน เป็นเดรส เป็นเดรสที่มีความเป็น tie-dye นะคะ หรือผ้ามัดย้อม เอ่อ maxi dress นะคะ ซึ่งจะมีความยาวอยู่ค่อนข้างมากเลยทีเดียว เป็นแขนยาวนะคะ แต่อันเนี้ยกิฟสั่งมามันจะมีไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล นะคะ ตัวนี้ก็คืออยู่ในไซส์ S แล้ว แต่ก็ดูค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ ใส่มาก็คงจะเป็นประมาณโคร่งๆ สบายๆ กำลังดีนะคะ ไม่เข้ารูปจนเกินไป ตัวนี้ก็น่ารักนะคะ ลายกำลังดีเลยทีเดียว สังเกตว่าตัวนี้นะคะจะราคาเต็มมันจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่กิ๊ฟได้มาในราคาประมาณ เอ่อ สองร้อย กว่าบาทนะคะ ตัวนี้กำลังเซลล์อยู่นะ ทุกคนไปหาดูได้นะคะ ดูคุ้มค่ามากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผ้าหรือการตัดเย็บนะคะ คิดว่า Shein นี้ทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ นี่ตัวนี้ทุกคน กิ๊ฟภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เหมือนกับแบรนด์ Celine มากๆที่เราเห็นในคอลเลกชัน สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งจะเป็น crop top นะคะ crop เป็นลายทางนะคะ ขวางเหมือนกันเด้เลย แต่ว่าจะมีการสกรีนที่ไม่เหมือนกันนะคะ ของ Celine เขาก็จะสกรีนตรงกลางนะคะว่า Celine ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นแคลิฟอร์เนียจ้า โลโก้ Holic แบบ ก็ยังคงเป็นเทรนด์ของปีหน้าอยู่ อ๋อ ปีนี้สิ ก็ยังเป็นเทรนด์ของปีนี้อยู่นะคะ แต่สังเกตดูได้จากอันนี้ราคา friendly มากๆ ราคาร้อยกว่าบาท แต่ทุกคนก็จะเห็นนะคะว่ามันบางเบาและพริ้วไหวมาก และแบบเสื้อเด็กเสื้อหมามากนะคะ ตัวนี้ ซึ่งพอถูไถนะคะในราคาที่จับต้องได้เนาะ เราก็ใส่เอาแบบ feeling ก็พอถูกไหม ต่อมานะคะตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นลุคที่ match กันกับ crop top เมื่อตะกี้นี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีลุคที่อยู่ใน Celine Lookbook เหมือนกันนะ จะเป็น trouser ลายทางแถบข้างนะคะ trouser แถบข้างที่แบบเป็น wide leg ค่อนข้าง wide leg สักนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ มีแถบข้างสองข้างนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเนาะ แล้วก็จะมีปักตัวอักษรด้านข้างนะคะ ซึ่ง W กิฟไม่รู้เลยว่ามัน มันเป็นแบบ symbol ของอะไร ถ้าเพื่อนๆใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ต่อมาอันนี้นะคะเป็นชิ้นที่แพงที่สุดของ haul ในวันนี้เลยก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือแจ็คเก็ตนะคะที่เป็นลุคที่อยู่ใน Celine เหมือนกัน อยากจะบอกเลยว่าเหมือนมากๆนะคะ เหมือนมากๆแต่ เอ่อ เขาก็จะเขียนเลยบอกว่าเป็นหนัง พี ยู อันนี้แกะแบบเหม็นหนังใหม่มาก <laughs> ทุกคน เหม็นหนังใหม่มากนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแจ็คเก็ต แจ็คเก็ตแบบขนาดพอดีตัวนะ แต่งแถบสีขาวนะคะ บริเวณปก ทุกคนมันแบบมันคือลุคของ Celine เลยนะคะ ตัวเนี้ยก็เลยสอยมาในราคา เก้าร้อย กว่าบาทนะคะ แถมยังมีโค้ดส่วนลดอีกนะคะทุกคน คือมันก็จะเป็นแล้วแต่เดือนนะคะ หรือแล้วแต่ช่วงหรือ เอ่อ spend ที่เราใช้จ่ายไปนะคะ ว่าเราจะได้ส่วนลดมากน้อยขนาดไหน ทุกคนดูสิ ตัวนี้เป็นจะเป็นปกเนาะ ดูร็อกมากๆ ดูแบบเรโทร มี feel ความเป็นเรโทรนะคะ ซึ่งไอ้ลุคที่เป็น floral dress เนี่ย ก็มี มีความ inspire มาจาก Celine เช่นเดียวกันนะคะ สองชิ้นนี้ที่กิ๊ฟเปิดไปในตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าพอ match mix and match ออกมาแล้วอ่ะจะเป็นลุคไหนได้บ้างนะคะ เอาละค่ะ ลุคแรกนะคะ ทุกคนก็จะเป็นตัวที่ crop top นะคะ ตัวนี้เราก็จะ match กันกับกางเกงขาสั้นนะคะ กางเกงขาสั้นตัวนี้ซื้อจากร้านที่ประตูน้ำนะคะ ร้านที่ประตูน้ำมันก็จะเป็นขาสั้นทรง boy ๆนะคะ ที่ตอนนี้กำลังนิยมกัน ซึ่งจะเป็นแบบเอวสูงเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น blazer ของคุณแม่นะคะ พอดี blazer ของกิฟเองอะอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ไม่ได้เอามาด้วย แล้วก็ match กันกับหมวกนี่ ซึ่งหมวกใบนี้ได้มาตั้งแต่มัธยมนะคะ เป็น Dolce and Gabbana เอ่อ Vintage นะคะ ตัวนี้น่ารักมากๆเลยหรือว่านะคะลุคนี้เราจะเปลี่ยนท่อนล่างนะเปลี่ยนท่อนล่างเป็นเป็น sweatpants ที่เราเอ่อสั่งซื้อมานะ เป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนให้ดูนะ ก็ย่อมได้ เห็นไหม ก็จะมีความแบบว่าสปอร์ตอยู่เบาๆนะคะ จริงๆตัว blazer นี่ก็สามารถเป็นแบบสีเบจก็ได้นะคะ หรือจะเป็นสีกรมท่าก็ได้ ก็น่ารักดี มันก็จะเข้ากันกับตัวหมวกนะคะ แล้วก็ตัวที่ดูแบบวินเทจวินเทจนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็น่ารักมากๆเลย ขอโทษนะ นี่ก็จะเป็นแบบ wide leg นะคะ ดูสปอร์ตมากๆตัดกันพอดีพอดีเลยสีเทาๆนะคะ ตัวนี้ก็จะให้ลุคแบบที่สบายๆมากขึ้นนะคะ จะแบบใส่ไปไหนใกล้ๆก็ได้อย่างนี้ เฮ้ยมันดูลุค cool มากๆเลยอ่ะ ชอบมากๆนะคะ หรือว่าเราอยากจะปรับให้มันเป็นอีกลุคหนึ่งก็ได้ คือเราเอาแบบไอ้ตัวโลโก้นะคะพับเข้าไปเราก็จะได้ crop top อีกแบบหนึ่งแล้ว นี่ก็จะได้อีกลุคนึง ที่แบบจะได้ไม่ต้องมีแบบตัวอักษรเยอะแยะซ้ำกันไปหมดนะคะ ตัวนี้ก็จะตัดเลี่ยนได้ ก็คือแบบเราก็เล่นพับเข้าไปเลยอย่างนี้ นี้ แจ็คเก็ตตัวนี้เลย แต่จริงๆแล้วมันจะเป็นเกาะอกสีดำนะของ Celine อะ แต่ว่าถ้าเรามาใส่กับตัวเนี้ยมันก็จะได้ feeling แบบ คล้ายๆกันเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นกางเกงยีน ซึ่งกางเกงยีนของกิฟนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ จาก Calvin Klein Jeans นะคะ Wide Leg เช่นเดียวกัน อกค่อนข้างหลวมเนาะ นี่นะคะ แบบนี้เนาะ โอเคนะคะ เรามาถึงชุดเดรสกันบ้างนะ ชุดเดรสที่เรา present นัก present หนาว่ามันน่ารัก นี่ไงนะคะทุกคน มันก็จะเป็น smock dress นะคะ ซึ่ง ซึ่งแบบว่า มัน เอาจริงๆนะ ก็ถ้าดูแบบเผินๆ ถ้าใส่เดี่ยวๆเนี่ย ก็มีโอกาสโดนแซวว่าเป็นแหนมตุ้มได้นะ ตุ้ม แต่ว่าไม่ค่ะ เรา เราจะไม่เป็นแหนมตุ้ม เราจะใส่กับแจ็คเก็ต เราจะใส่กับแจ็คเก็ตเท่านั้น ซึ่งเอาจริงๆกิ๊บเป็นคนแบบชอบเสื้อผ้าที่เป็น masculine มากๆเลยนะคะ ซึ่งแบบ คือ หวานแต่ต้องตัดด้วยอะไรที่แบบแมนๆนะ ใส่กับแจ็คเก็ต ประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะอยู่ ที่แบบ ช่วงหัวเข่ากำลังดีนะทุกคนเห็นไหมนี่ มันจะอยู่ประมาณช่วงหัวเข่า
Oh Lord, oh Lord.
เฮ้ยทุกคนละมุนมากๆ ชอบมากๆเลยอ่ะ มันละมุนมากๆเลย ซึ่งในความเยอะของกระดุมปั๊มเนี่ย ก็คุ้มแล้วนะ พูดเลย แล้วเนื้อผ้าดีมากๆนะคะ เนื้อผ้าค่อนข้างแบบใส่สบายเลยอะ แล้วก็แบบ ทำเป็นแพทเทิร์นทรงตรงนะคะ ซึ่งแบบมันไม่ได้ดูแบบว่า ไม่ได้ดูแบบ เน้นสัดส่วนจนอึดอัดนะคะ สามารถแบบ ไปนั่งคาเฟ่สวยๆได้เลย แต่มันก็จะไม่ค่อยกุยไกลเท่าไหร่นะ มันจะเป็นแบบทรงตรงลงมานะคะ เพื่อนๆเห็นเปล่า มันหวานหวานโดยที่แบบไม่ได้หวานมากอ่ะ มันไม่ได้หวานเลี่ยน มันไม่ได้แบบชมพูไง เดี๋ยวขอใส่กระดุมแขนก่อนนะทุกคน ใส่ง่ายมากๆนะคะ กระดุมเป็นแบบเม็ดเล็กๆนะ แล้วก็แบบ เฮ้ยมันน่ารักมากๆเลยอ่ะ มันยังมีเหลืออยู่นะทุกคนไปสอยได้นะคะ ในราคาที่แบบไม่ถึงสามร้อยอ่ะ คือแบบโหมัน ยังไงเพื่อนๆก็ให้กำลังใจกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้ GYB นะคะ